สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเว็บไซต์ THAIWORLDTOY ดอท คอม ครับคุณผู้ชมครับเป็นเว็บไซต์จำหน่ายสินค้าเกี่ยวกับกีฬาเครื่องบินบังคับนะครับคุณผู้ชมที่ชอบอย่าลืมกดติดตามนะครับเราจะมีเนื้อหาดีๆสาระดีๆเด็ดๆให้กับคุณผู้ชมได้เอาไปติดตามเล่นกันวันนี้เป็นโอกาสพิเศษเราจะมาตอบคำถามนะฮะแล้วก็แนะนำกับผู้ที่จะเริ่มเล่นเครื่องบินนะครับมีหลายคำถามมากๆเราก็จะได้เรียบเรียงให้คำตอบไว้กับคุณผู้ชมนะครับเครื่องบินบังคับคืออะไรนะครับคุณผู้ชมครับและเครื่องบินบังคับคือเครื่องบินที่มีระบบการทำงานเหมือนจริงนะครับภาษาไทยก็คือเครื่องบินจำลองคือเครื่องบินจริงๆแต่จำลองให้เล็กลงแล้วก็มีลักษณะการทำงานการควบคุมที่เหมือนจริงนะครับคำถามเครื่องบินบังคับเล่นยากไหมนะฮะคุณผู้ชมครับคำถามที่มักจะถามเป็นอันดับแรกๆนะฮะเครื่องบินบังคับนั้นเล่นยากหรือเปล่านะครับคำตอบก็คือว่า ไม่มีคำตอบนะฮะว่าเครื่องบินบังคับนั้นเล่นยากหรือเล่นง่ายนะครับทั้งหมดนี้อยู่ที่ความสนใจความใส่ใจของผู้เล่นนะครับอาจจะว่าไปแล้วคือใช้ทักษะการบินจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินจริงหรือเครื่องบินบังคับเนี่ยมันก็คือจำลองการทำงานลงมาฉะนั้นคำว่ายากหรือง่ายเนี่ยใช้ไม่ได้กับการเล่นเครื่องบินบังคับคุณผู้ชมที่ชอบก็ต้องเริ่มศึกษาแล้วก็เริ่มหัดเล่นจากเครื่องบินประเภทพื้นฐานนะครับจนกระทั่ง มีความเชี่ยวชาญมากขึ้นอันที่สองนะครับเฮลิคอปเตอร์กับเครื่องบินอันไหนเล่นยากหรือเล่นง่ายกว่ากันนะฮะหลายๆท่านเลยถามว่าผมจะเล่นเครื่องบินเนี่ยฮอกับเครื่องบินไหนเล่นยากกว่า คำตอบมันก็ไม่มีนะคุณผู้ชมครับคือมันแล้วแต่เราชอบนะครับฉะนั้นเวลาเราแนะนำสินค้าให้กับผู้เล่นเนี่ยหรือผู้ถามเนี่ยเราจะแนะนำว่าคุณชอบอะไรนะถ้าเกิดคุณชอบเฮลิคอปเตอร์นะให้คุณเล่นเฮลิคอปเตอร์ไปเลยนะครับถ้าเราชอบเครื่องบินแล้วก็เล่นเครื่องบินไปถ้าเราชอบอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยจิตวิญญาณของเราเนี่ยมันจะมันจะเข้าไปในลักษณะของบุคลิกการบินอย่างนั้นนะฮะส่วนใหญ่ลูกค้าก็ถามมาเหมือนกันว่า เครื่องบินวัสดุทำจากอะไรส่วนใหญ่นะครับเครื่องบินไฟฟ้าจะเป็น อี พี โอ โฟม นะฮะ อี พี โอ โฟม ถือว่าเป็นวัสดุที่ทนที่สุดในการทำเครื่องบินบังคับนะครับส่วนใหญ่ปัจจุบันนี้จะเป็น อี พี โอ โฟม ไปหมดเครื่องบินในยุคแรกๆนะครับจะเป็นไม้นะครับพลาสติกผสมนะครับจะเป็น monocoque หุ้มนะครับส่วนใหญ่แล้วพวกเครื่องบินพวกนี้จะมีความกรอบไม่ค่อยทนนะเวลากระแทกเล็กๆน้อยๆเนี่ยพวกด้วยความที่โครงเป็นไม้เนี่ยจะกรอบและแตกง่ายทีนี้เวลาแตกง่ายแล้วก็ซ่อมไม่ได้นะครับพวกนี้ส่วนใหญ่แล้วก็คือทิ้งไปเลยแต่ถ้าเป็น อี พี โอ โฟม นะครับมันจะเหนียวนะครับแล้วก็เวลาตกแรงๆเนี่ยหรือว่าโดนกระทบแรงๆมันจะเป็นรอยบุบเท่านั้นซึ่งเราสามารถที่จะดึงหรือว่าตัดแต่งใช้ได้อีก เราเป็นมือใหม่เนี่ยเราควรจะฝึกเล่นเครื่องบินแบบไหนนะฮะเครื่องบินที่เหมาะกับมือใหม่ก็คือเป็นประเภทเริ่มต้นก็คือเป็นพวกเทรนเนอร์นะครับประเภทที่มีรอบต่ำนะฮะอัตราก่ออากาศดีๆหน่อยแล้วก็บินไม่ต้องเร็วนะบินไม่ต้องเร็วมือใหม่เนี่ยไม่ต้องเร็วก็ถือว่าเร็วแล้วนะครับก็ขึ้นลงง่ายน้ำหนักเบามือใหม่เนี่ยเน้นเบาไว้ก่อนเลยเพราะว่าทำไมถึงถึงเน้นเบาเพราะว่าเวลามันตกมันต้องตกอยู่แล้วครับกับการเล่นเครื่องบินเนี่ยมือไม่ไม่มีใครฝึกเล่นแล้วไม่ตกใช้เวลาเราตกไปแล้วมันไม่ค่อยเสียหายหรือเสียหายน้อยหรือมีหรือเสียหายยากๆเราสามารถที่จะมีโอกาสได้เล่นเครื่องบินนั้นจนคุ้มค่านะครับเรียกว่ากว่ามันจะพังเราก็ได้กำไรไปแล้วครับได้กำไรประสบการณ์มากมายเลย คำถามที่มักจะถามก็คือว่า เวลาเราซื้อเครื่องบินไปเนี่ยเราจะชาร์จแบตก่อนหรือเปล่าเราควรจะชาร์จแบตก่อนเพราะว่าเราไม่ทราบว่าในในกล่องหรือว่าในแบตเตอรี่ที่มีมาเนี่ยเราซื้อแบตเตอรี่มาหนึ่งก้อนเนี่ยหรือซื้อเครื่องบินมาหนึ่งก้อนมีแบตเตอรี่มาด้วยเราไม่มีโอกาสรู้เลยว่าในแบตเตอรี่มันมีไฟเยอะขนาดไหนแต่ตามมาตรฐานของการผลิตเนี่ยมันจะมีไฟอยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อความปลอดภัยเพราะแบตเตอรี่เนี่ยถ้าประจุไฟไว้สูงมากเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องการลุกไหม้และการระเบิดของแบตเตอรี่ได้ส่วนใหญ่แล้วโรงงานเนี่ยจะประจุไฟประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฉะนั้น ถ้าได้เครื่องบินไปแล้ว ต้องชาร์จแบตก่อนครับ เครื่องบินบังคับเนี่ยเวลาเล่นต้องขออนุญาตหรือเปล่านะครับนี่คือคำถามอีกแบบหนึ่งเหมือนกันเครื่องบินบังคับไม่ต้องขออนุญาตอะไรๆกับใครทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าเครื่องบินบังคับนั้นเป็นกีฬานะครับสิ่งที่ต้องขออนุญาตก็คือเป็นพวกโดรนหรือ เอฟ พี วี นะโดรนก็คืออากาศยานไร้การควบคุมจากมนุษย์นะครับฉะนั้นยานพาหนะใดๆก็แล้วแต่นะเครื่องบินเครื่องมือบังคับอะไรก็แล้วแต่อากาศยานใดๆก็แล้วแต่ที่บังคับโดยใช้คอมพิวเตอร์นะฮะคือการบังคับด้วยโปรแกรมอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งไม่เกี่ยวกับตัวเราเนี่ยอันนั้นนะต้องลงทะเบียนแน่นอนแต่ส่วน อ่า เอฟ พี วี ก็ต้องลงเช่นกันนะคือการบินไปแล้วบินแบบใช้เครื่องมืออื่นโดยไม่ใช่ตาตัวเองนะอย่างมุติว่าเราบินไปไหนมาไหนแล้วก็เดินทางโดยใช้กล้องนะเดินทางโดยใช้กล้องอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้คือเข้าข่ายคำถามที่ยอดฮิตอีกอย่างหนึ่งคืออ่าเวลาซื้อเครื่องบินบังคับได้มีคู่มือหรือเปล่านะคำตอบมันไม่มีคู่มือนะคู่มือเนี่ยในกล่องหรือในผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆโดยเฉพาะพวกเครื่องบินบังคับเฮลิคอปเตอร์แล้วแต่เนี่ยบางทีอาจจะมีคู่มือให้แต่ว่าคู่มือเหล่านั้นเป็นคู่มือเกี่ยวกับทางเทคนิคมากกว่านะครับไม่ไม่ใช่ว่าคู่มืออ่านแล้วก็จะสามารถที่จะเล่นได้เลยบินได้เลยการบินเครื่องบินครับหรือการบินโดรนหรืออะไรที่เกี่ยวกับทักษะเนี่ย มันไม่สามารถทำเป็นคู่มือได้นะครับเราสังเกตว่าเอ๊ะทำไมเราไป search ใน Google ไม่เห็นมีคู่มือการบังคับโดรนไม่มีคู่มือการบังคับเครื่องบินไม่มีคู่มือการปั่นจักรยานหรือไม่มีคู่มือการขับรถ คู่มือการว่ายน้ำอย่างเงี้ยไม่มีไม่สามารถทำเป็นคู่มือได้นะครับพวกที่ใช้ทักษะต่างๆเนี่ยมันล้วนเป็นชั่วโมงบินเท่านั้นแล้วก็คู่มืออาจจะมีให้เป็นภาพว่าไอ้มือซ้ายมือขวามันใช้ทำอะไรแต่เรื่องจริงมันไม่ได้ช่วยอะไรมากมายหรอกครับมันแค่ทำให้รู้คร่าวๆแต่เราต้องไปบินมากกว่า เราจะรู้ได้ไงว่าเครื่องบินแบตหมดหรือยังนะใกล้หมดหรือยังส่วนใหญ่แล้วเนี่ยการเล่นเครื่องบินเนี่ยเราจะสังเกตอาการจากเครื่องบินเป็นหลักนะครับผมอยากเล่นเครื่องบินมากครับแต่ว่าผมอยากได้ตัวใหญ่ๆนะอยากได้ใหญ่ผมไม่อยากได้ตัวเล็กๆเลยนี่คือคำถามอีกเหมือนกันฝึกครั้งแรกเนี่ยไม่แนะนำให้เล่นตัวใหญ่เด็ดขาดนะครับเพราะเครื่องบินตัวใหญ่เนี่ยจะมีน้ำหนักเยอะเวลาไปฝึกบินเนี่ยแน่นอนว่าเวลามันตกลงไปกับพื้นนะเวลามันชนนู่นชนนี่เนี่ยมันจะเกิดปัญหาคือพังเร็วพังง่ายเพราะว่าเนื่องจากน้ำหนักคูณด้วยความเร็วเข้าไปนะอย่างพวกเครื่องบินใหญ่เนี่ยน้ำหนักกิโลครึ่งอย่างเงี้ยก็คูณด้วยความเร็วเข้าไปความเร็วเครื่องบินก็สี่ห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงอย่างน้อยๆเนี่ยกระแทกกระแทกลงไปเนี่ยแน่นอนครับเสียหายแน่นอนเราสังเกตว่าเครื่องบินตัวเล็กๆเนี่ย พุ่งไปแล้วมันตกมันไม่พัง ไม่พังในชีวิตนี้นะครับ ผมอยากเล่น เอฟ สิบหก มาก อยากเล่นเครื่องบินเจ็ตมาก ผมขอเล่นเลยได้ไหมโดยที่ไม่ต้องผ่านเทรนเนอร์ มันเป็นไปไม่ได้ครับที่เราจะไม่ผ่านเทรนเนอร์ เพราะว่าการบังคับเครื่องบินมันก็เหมือนกับการบังคับเครื่องบินจริงๆนะครับ ทุกคนนะฮะนักบินจริงๆเหมือนกันครับ ก่อนที่จะไปขับ เอฟ สิบหก มันไม่มีใครเขาจะไปขับ เอฟ สิบหก เลย เราต้องไปสะสมชั่วโมงบินจากพวกเครื่องเทรนเนอร์ต่างๆก่อนนะครับ ฉะนั้น โอกาสที่เราจะไปเล่น เอฟ สิบหก โดยที่ว่าเราไม่เคยมีประสบการณ์การเล่นเครื่องบินในระดับอื่นๆเลยเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะบินเครื่องบินได้ แล้วก็จะเกิดความเสียหายไม่คุ้มค่าเสียความรู้สึกอย่างแน่นอน แบตเตอรี่เนี่ยมีอยู่ สอง แบบด้วยกันที่เล่น อาร์ ซี นะคือแบบนิกเกิลแคดเมียมนะครับก้อนแข็งๆสมัยเก่านะเราจะเล่นเป็นนิกเกิลแคดเมียม ปัจจุบันนี้เป็นรุ่นใหม่ไปหมดแล้วครับจะเป็นลิเธียมโพลิเมอร์ไปหมดแล้วนะครับการชาร์จแบตที่เป็นลิเธียมและการรักษาแบตที่เป็นลิเธียมโพลิเมอร์เนี่ย มีความสำคัญมากนะครับเพื่อยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่เนี่ยควรจะชาร์จแค่เต็มแล้วดึงออกนะ ถ้าไฟสัญลักษณ์ขึ้นว่าเต็มเนี่ยให้เราดึงออกเราอย่าไปแช่ไว้ทั้งคืนนะครับบางคนเนี่ยอยากจะเล่นตอนเช้าก็เสียบไว้ตั้งแต่ ตอนหัวค่ำแล้วก็ไปชาร์จเล่นเอาเช้าในแบตมีโอกาสบวมหรือพังนะบางท่านก็อาจจะชาร์จเช้าไปเล่นเย็นนี้ก็ไม่ได้เราควรจะชาร์จแล้วควรจะดูว่ามันเต็มหรือยังแล้วก็เอาออกถ้าเราไม่อยู่บ้านไม่ควรชาร์จทิ้งไว้เพราะแบตลิเธียมมีโอกาสระเบิดได้ และสำหรับการรักษาแบตเตอรี่ที่ดีที่สุดนะฮะอย่าให้แบตเตอรี่นะครับเกิดความร้อนขึ้นกับแบตเตอรี่เช่นเก็บไว้ในที่ร้อนอย่างนี้ไม่ได้เลยนะฮะหรือว่าชาร์จเต็มแล้วก็ไม่ได้เอาไปใช้งานนะครับชาร์จเต็มแล้วบางทีช่วงฝนตกหลายวันอะไรชาร์จไว้ตั้งหลายวันแล้วไม่ไม่ได้เอาไปใช้เลยอย่างเงี้ยเราควรจะคลายแบตเตอรี่ออกนะครับให้เหลือสักครึ่งนึงนะฮะอย่าให้มันเต็มอยู่อย่างนั้นเป็นเดือนๆนะครับแบตมีโอกาสพังอีกเหมือนกันนะและที่ข้อสำคัญที่สุดกับการรักษาแบตคืออย่าเล่นเครื่องบินนะครับจนแบตหมดมากเกินไปนะครับการที่แบตหมดมากเกินไปเนี่ยแบตจะร้อนเราสังเกตว่าบางครั้งเราไปเผลอเล่นจนแบตเตอรี่อ่อนมากเราตอนลงมาเอามือไปจับแบตเตอรี่เนี่ยโอ้โหร้อนถึงเลยอย่างเงี้ยแบตเตอรี่จะบวมไม่กี่ทีจะบวมพอบวมแล้วเนี่ยมันจะเก็บไฟไม่อยู่แล้วทำให้เราต้องเสียเงินเพิ่มซื้อแบตเตอรี่ใหม่เข้ามาฉะนั้นเวลาเราเล่นเครื่องบินต้องสังเกตอาการเครื่องบินให้ได้ครับว่าเวลาตอนที่แบตมันหมดเล่นไประยะหนึ่งแล้วเนี่ยแบตมันเริ่มอ่อนเนี่ยเวลาเราเติมคันเร่งขึ้นไปแล้ว ปรากฏว่าเครื่องบินมันออกซึมๆเรารีบลงเลยทันทีอีกอย่างนึงนะครับเวลาเราบังคับฮอเนี่ยเวลาตอนก่อนจะขึ้นมันชอบแถไปทางซ้ายนะฮอเฮลิคอปเตอร์เนี่ยครับหลักการของมันกันมันต้องแถซ้ายอยู่แล้วตอนที่จะ take off ครั้งแรกนะครับเพราะว่าเฮลิคอปเตอร์เนี่ยมีใบพัดอยู่สองชุดด้วยกันใบพัดชุดใหญ่คือใบพัดประธานเนี่ยมีหน้าที่สร้างแรงยกนะครับแล้วก็แล้วก็ใบพัดเล็กข้างหลังเนี่ยมีหน้าที่แก้แรงบิด เวลาใบพัดใหญ่หมุนเนี่ยจะเกิดแรงขึ้นสองอย่างก็คือแรงยกกับแรงบิดนะ แรงบิดจะทำให้ใบตัวของเครื่องเนี่ยหมุนไปสวนทางกับใบพัดนะทีนี้ใบพัดหลังเนี่ยจะมีหน้าที่กัน ในขณะที่กันกันเนี่ยใบพัดหลังอาจจะปั่นไปทางขวามือนะฮะมันจะดึงลมมาทางมันจะผลักลมมาทางขวามือ ซึ่งอาการเนี่ยก็จะเกิดแรงผลักมาทางซ้ายนะครับซึ่งนักบินเล่นฮอทุกคนเนี่ยก่อนขึ้นก็ต้องกันซ้ายเล็กน้อยเพื่อให้เครื่องบินยกขึ้นจากพื้นได้เป็นเรื่องปกติครับอย่าลืมนะครับคุณผู้ชมครับอยากจะเล่นเครื่องบินบังคับนะฮะอย่ารีรอนะครับอย่าแบบว่า คิดดูก่อน เดี๋ยวเล่นเก่งก่อนค่อยค่อยค่อยเล่นเครื่องบินยังมันเป็นไปไม่ได้นะครับฉะนั้นถ้าเกิดในจิตใจเราเนี่ยเราชอบกีฬาเครื่องบินบังคับก็ให้เราเริ่มได้เลยเริ่มจากพื้นฐานทางร้านเราจะแนะนำลูกค้าเนี่ยจะได้ไต่ระดับขึ้นไปจนเป็น professional นะครับเราไม่ค่อยเน้นว่าลูกค้าเข้ามาซื้อแล้วหนีไปเลยหรือว่า จบกันไปเลยอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับเป็นกฎของการบินอยู่แล้วกฎของการขาย อาร์ ซี เราซึ่งเราเนี่ยเราต้องแนะนำในสิ่งที่ถูกต้องพอผู้เล่นเนี่ยได้เล่นเครื่องบินไปครั้งแรกครั้งสองจะรู้ตัวแล้วแหละว่าเราแนะนำถูกเพราะว่า แค่ตัวแรกแค่ตัวฝึกคุณยังเล่นกันหลายเดือนหรือเป็นปีหรือหลายท่านอาจจะเป็นสิบปีในการเล่นเครื่องบินฝึกก็ว่าได้นะครับฉะนั้นเนี่ยในการแนะนำที่ถูกต้องคือเป็นสิ่งที่ ดีที่สุดนะพอต่อไปในเวลาคุณผู้ชมเล่นเครื่องบินเก่งแล้วและมีรุ่นน้องๆมาถามบ้างว่าจะเล่นยังไงเนี่ยผมเชื่อว่าคุณผู้ชมเนี่ยก็ต้องตอบเหมือนทางเรานี่แหละเพื่อเราเนี่ยได้จะได้รักษาเป็นมิตรไมตรีต่อกันตลอดไปเลยอย่าลืมนะครับคุณผู้ชมครับอยากจะเล่นเครื่องบินนะครับก็ สั่งซื้อกับเว็บไซต์ของเรานะ THAIWORLDTOY ดอท คอม ตัวนี้เป็น เอ สิบ นะครับสวยๆเลยเป็นความฝันของหลายๆท่านอยากจะเล่นเครื่องบินเจ็ตแบบนี้นะครับ รับรองว่าได้เล่นแน่นอนถ้าคุณผู้ชมนั้นตั้งใจนะแล้วก็ เริ่มเข้ามาเล่นอย่างถูกต้องเครื่องบินทุกประเภทนั้นเหมาะกับคุณผู้ชมทุกคน วันนี้นะครับก็ต้องขอจากคุณผู้ชมไปก่อนนะกับคำถามเด็ดๆที่ทางเว็บไซต์ THAIWORLDTOY ได้ตอบคำถามไปคร่าวๆนะครับโอกาสหน้าจะมีสินค้าดีๆหรือว่าโอกาสหน้าจะมีเรื่องราวดีๆเนี่ยเราก็จะมาถ่ายทอดให้กับคุณผู้ชมได้ชมกัน วันนี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทางเว็บไซต์ของเราโดยตลอดมาหลายปีนะฮะวันนี้สวัสดีครับ